วันนี้ไอเทมเข้าใหม่ของเราเนี่ยยังไม่หมดกันนะครับ แล้วตอนนี้จะมีมาอีกหนึ่งตัวครับกับ Korblox Dominus และตัวนี้นะครับจะเป็น Dominus สุดเท่กันเลยครับ ซึ่งเราสามารถรับได้จาก map ของ UGC Steal Point นะครับ เป็น map ที่เราจะต้องทำการ เอ เอฟ เค สะสมแต้มนะครับ และสามารถขโมยแต้มของคนอื่นได้ด้วย และก่อนอื่นเลยนะครับ เราไปอัปเดตราคา UGC เข้าใหม่ตัวนี้กันเลย คลิกเข้าไปที่ UGC รูปนาฬิกาตรงนี้ได้เลยนะครับ และให้เราเนี่ยเลื่อนไปด้านล่างสุดตรงนี้นะ ตัว Korblox Dominus เนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มีจำนวนจำกัดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ชิ้นเท่านั้นนะครับ และการซื้อ Dominus ชิ้นนี้นะครับ เราจะต้องใช้แต้มทั้งหมดเนี่ยจำนวน หนึ่ง ล้านแต้มด้วยกันนะครับ เป็นแต้มที่แบบว่าเยอะสุดของ map นี้เลยนะ ในตอนนี้นะครับมีคนเนี่ยเข้ามาเล่นเยอะมากๆเลย แค่เราปล่อยตัวเอาไว้นะครับ แต้มของเราเนี่ยจะขึ้นในทุกๆ หนึ่ง วินาที และให้เราเนี่ยระวังคนที่จะมาขโมยแต้มด้วยนะครับ ถ้าคนไหนท่าทางไม่ดีเนี่ยให้เราเดินหนีได้เลยนะครับ การขโมยแต้มเนี่ยเราสามารถเติมได้นะครับ โดยใช้ Robux จำนวนทั้งหมด เก้าสิบเก้า Robux ในการซื้อ skill ขโมยแต้มนะทุกคน ใครชอบแบบนี้นะครับ ลองเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย